นะครับ มีรถด้วยครับ
ไหน
โอ้ยอย่าจอดดีๆส้มจอดดีๆโอ้ยอ้าโอ้รถถัง
เยอะไหมครับ
ปีปีปี
ปีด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 
ปีปีปีอ่ะเข้าไป
เอา อ๋ออย่าไปปีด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 
แล้วสไปเดอร์แมน
ไหนไหน
นี่ละอ้วนหนูมีอันนี้
ไหนคะ อันนี้รถอะไรคะ
แล้วสไปเดอร์แมน
ด้วย
ใช่หรือเปล่าพีเตอร์ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
กัปตันครับ
เออเห็นไหมพี่บอกแล้วว่ารถกัปตันน่ะ
นี่
ไหนมีอะไรบ้างครับ
นี่มีรถเยอะมากครับ
มีรถเยอะมาก
รถสีเหลืองนี้เร็วสูงมากเลยครับ
แล้วสไปเดอร์
ไหนครับ
เนี่ยคัน
แมน
นี่เหรอ
เนี้ยครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำให้ดูครับ
อ่าดูค่ะ
ครับ ไปเด้
โอ้ ไปแล้วคว่ำแล้ว
ทำให้จับกระจาย
ค่ะ เก็บให้เรียบร้อยค่ะทำไงคะ
ทำให้จับกระจายอย่างนี้
ดูรถนี่ดิรถคันนี้พี่ตังนี่
ไหนโอ้อะ
เขาจะให้ไหลด้วยรถนี้
ไหนลูกไหนอ่ะอื
ว้าว
ม สนุกไหมครับ
สนุกครับ เราต้องทำ speed ของมันครับไอ้นี่แอนถ้าไม่ถึงเราอ้วนครับถ้าไม่ถึงเราทำแรงๆอย่างเงี้ย ไม่ถึงมันไม่ไปอ่ะคือมันไม่เรียบเหรอ
ครับ
นี่ นี่นี่รถจอดเต็มมาแล้วครับเนี่ยครับ
ครับ
อ้าวมิเตอร์น้อง
ว่าพี่เขาจะ
น้อง
เออปีดปีดถ้า ถ้าอยากออกไปข้างนอกก็เอารถออกได้เลย
ไหนครับ ไหนโอ้
นี่ แล้วเปิดหลังคาทีนี้มันก็มาแล
ร
ค้รับ
ว
ถตีลังกา
พอดูต้องเจอรถนี้ เราสามารถเป็นอ้าวตรงนี้เป็นไฟครับ สามารถถอดได้
อืม สามารถถอดได้
ถ้าเกิดมีรถดับเพลิงคันนี้มาถึงมันจะถอดได้ มันก็ดับเลย
วันนี้รถแดงหิวไอศครีมจังเลย
เนี่ยพี่ มันต้องต่ออย่างนี้
เราไปซื้อไอศครีมกินกันแง
ไม่ใช่มันต้องต่ออย่างนี้ตีตีตี
น แงนซื้อไอศครีมหน่อยค่ะ เอารสวานิลาสองนะคะ ได้เลยค่ะวานิลาสองอันยี่สิบค่ะ เอ้า แม่ค้าส้มโอ ซื้อไอศครีมหน่อยค่ะ
แม่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้
นี่ครับ
นี่ขายครีม
ไหนคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับหนู
รถแดงกลับบ้านดีกว่าแง่แง่ตุ้งโอ้ยรถชนกัน รถดับเพลิงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
มาดับเพลิงให้หน่อยครับ
อีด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 
ไปเอารถมา
อีดอีด
ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
อีดอีดอี ดเอ็ดแล้วคันนี้ทำมา
รถดับเพลิงมาช่วยเราแล้ว รถเราก็ไม่มีไฟแล้ว ไปเที่ยวต่อกันไปเล่นกับพี่วิกเตอร์กับพี่ส้มโอดีกว่า
อีอีร้านไอครีม
สนุกไหมคะ
ถ้าใครอยากเข้ามาก็เข้าในนี้เลย
ครับ
แม่ร้านร้านไอครีมอยากเอาไอครีมจังเลย
ไหลรถตรงนี้เลย
เอาไอครีม
อย่าเอาคิม
ส้มโอขายไอศครีมอันละเท่าไหร่คะ
นี่สามารถตรงนี้สามารถ
ให้บาทจ้ะ
ห้าบาทจ้า
เปิด ตรงนี้สามารถเปิดได้ครับ
นี่จ้ะ
ตรงนี้ครับ นี่มีห้องน้ำให้ด้วย
อาค่ะ
มีร้านไอครีมใกล้ๆอยู่ตรง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้
นี้
ย
นี่ร้านไอครีมรถสามารถรถสามารถเข้าไปได้ด้วย
ตอนนี้เราได้ไอติมกันแล้ว
ไหนครับ
นี่ครับ ออกมาได้ด้วย
ไหนคะ
ทำเรือให้พี่ตัง
ไหนลูกทำยังไงคะ
ทำอย่างนี้
ดูครับ
สวยไหมแม่
โอ้ เสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันต้องอย่างนี้ครับ อย่างนี้ นี่
ไหนครับ
นี่
ไหนครับ ไหนเป็นเรือแล้วเหรอ
นี่ครับ ใช่ครับ มันจะมีใบพัดอยู่ด้วย
อ่าไหนโอ้ นี่ไงคะ เรือเสร็จแล้ว อ้าว แล้วเป็นอะไรอีกครับ เป็นอะไรได้อีกไหนทำให้อ้วนดูสิครับ
มันสามารถเอามือมาตรงนี้ได้ มันก็เป็นหนอนสะพานนี่ อ่า อ่า สามารถอ่าได้หึอ่าอ่าอ่า
แล้วทำให้เป็นรถอะไรได้ครับ ทีนี้
เออ สามารถทำเป็น เออ เป็นเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ได้ครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวหนูทำ
วันนี้เอารถอะไรดีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ไหนครับ
เนี่ยครับ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็น A B C อะไรอ่ะ
ไหนอะเป็น A B C
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
ไหนดูสิ คืออะไร
มันเกินเหมือน
แล้วไปทำไมหิวไอติมตาม
ภาษาอังกฤษอะ
เหมือนภาษาอังกฤษอะไรอะ
ไปหาไอติมกินดีกว่า
รถอะไรเนี่ย
เออ
เพื่อนๆดูออกไหม
แม่
ใครดูออกอ่ะ
ครับ
คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ
รถสไปเดอร์แมนหิวไอติม
คอมเมนต์ออกบอก
รถสไปเดอร์เปิดได้อะเปิดได้อะหัวไอติมอะหัวหัวไอติมเปิดได้
สถานียังเปิดอยู่ ซับซับเออเอานี้มาวางไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหมเลยได้ได้
วิ่งสุขสนานไปแต่ช่วยด้วยแล้วสไปเดอร์แมนลงแม่ไปสไปเดอร์แมนลงเข้าไปเลยนะ
สามารถเอานี้รถไหลได้แต่ห้ามเข้าในนี้ครับเดี๋ยวขายเลยครับนี่ห้ามเข้าครับห้ามเปิดครับห้ามเปิด
หนูหนูอยากเอารถ
อันนี้เอาติด
เอาสอง
ดู
สองอันเลย แม่หนูได้สองอันนะคะ นี่ค่ะหนูได้สองอันเลยค่ะบา
บายบ๊ายบาย
อย่า
อ่ะ
ย
ลืมกดกดติดตามกด subscribe ให้ด้วย เย้
บ๊ายบาย
บาย